ความชราเป็นสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อทุกคนอย่างแท้จริงจะเป็นอย่างไรถ้าสามารถค้นพบการปฏริวัติศาสแห่งความอ่อนเยาว์คำตอบคือสเต็มเซลล์สเต็มเซลโดยหลักการแล้วคือน้ำผู้แห่งความอ่อนเยาว์เป็นสิ่งที่จะเข้าไปถนอมรักษาร่า,รางกายด้วยกระบวนการซ่อมแซมและสร้างเสริมเซลล์ใหม่ในขณะที่เราอายุมากขึ้นเซลล์ก็จะเสื่อมสภาพลงและจําเป็นต้องได้รับเซลใหม่เข้าไปทดแทนสิ่งที่จะเข้าไปทดแทนก็คือสเต็มเซลนั่นเองครับด้วยการใช้สเต็มเซลลบริษัทได้พัฒนาคิดค้น growth factor complex ซึ่งจะเข้าไป เฟื่นบำรุงเซลล์และชะลอกระบวนการแก่ชราขั้นตอนเริ่มจากการค้นหาสเต็มเซลล์ที่ดีที่สุดในร่างกายมนุษย์สเต็มเซล์เหล่านี้จะพบได้ในชั้นไขมันของมนุษย์ด้วยการใช้เซรีนพิเศษปร u s จากเชือ้อแพทย์จะทําการสกัดเฉพาะส่วนผสมของเนื้อเยื่อไขมันและกลุ่มสเต็มเซลล์ที่แข็งแรงออกมาจะทําการคัดแยกสเต็มเซลล์และเซลลไขมันออกจากกันโดยใช้ระบบหมุนเวียนหลังจากนั้นสเต็มเซลล์จะถูกเก็บไว้ในจานเพาะเลี้ยงและให้อาหารที่จําเป็นเพื่อการเติบโตในขณะที่เซล์เติบโตเซลลจะเพิ่มจำนวน ทวีคูณขึ้นอย่างรวดเร็วเพื่อเติมเต็มให้กับช่องว่างที่มีอยู่ซึ่งคล้ายคลึงกับวิธีการที่ร่างกายรักษาอาการบาดเจ็บของตัวเองในระหว่างขั้นตอนนี้สเต็มเซลล์จะปล่อยสัญญาณเคมีหรือที่เรียกว่า growth factor ออกมา กรอสเฟกเตอร์ส <Cross> คือภาษาของเซลล์เป็นวิธีที่เซลล์เป็นพันพนเซลล์ในร่างกายใช้สื่อสารกันทําให้เซลล์แต่และเซลล์สามารถปฏิบัติภาร,รกิจที่สําคัญยิ่งอย่างหนึ่งคือส้มแซมและสร้างเสริมเนื้อเยื่อในร่างกายกรอสเฟกเตอร์ส <Cross factors, S 1> คือส่วนผสมสําคัญที่ใช้ในระบบฟ,ฟื้นบํารุงความอ่อนเยาว์อันก้าวล้าปฏิวัติวตงการจากการคิดค้นและพัฒนาโดยผู้นําด้านเทคโนโลยีนี้นั่นคือบริษัทเจอเนสสุดยอดแห่งความเป็นเลิศกับผลิตภัณฑ์ลูมิเนส เทคโนโลยีสเต็มเซลมีบทบาทสำคัญมากในอุตสาหกรรมเวชภัณฑ์และเครื่องสำอางเพราะทำให้เราสามารถส่งสัญญาณให้ร่างกายเช่นเดียวกันกับ growth factors ซึ่งเป็นสัญญาณแบบเดียวกันเพื่อบอกให้ร่างกายซ่อมแซมและสร้างเสริมเนื้อเยื่อครับ เมื่อลูบไลลูมิเนสลงบนผิวคุณมันจะเริ่มต้นปฏิบัติการเช่นเดียวกันกับเมื่อสเตมเซลล์ไปอยู่ในจานเพาะเลี้ยงกลสแฟกเตอร์ที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ลูมิเนสจะสื่อสารกับเซลล์ร่างกายของคุณคุณที่แลดูสุขภาพดีขึ้นอ่อ,อนเยาว์ขึ้นและดูดีขึ้น